สวัสดีเด็กๆทุกคน วันนี้ช่องโรงเรียนของหนูฟรี โดย PeOwl and Kids Free Lessons วันนี้เรามาถึง EP 3 แล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนการเขียนตัวเลข เพราะว่าเรารู้จักตัวเลขกันแล้ว วันนี้นะ พี่อาวจะสอนน้องๆ ให้ได้เรียนรู้การเขียนเลข 1-5 กันนะ เลข 1-5 กันค่ะ มาเลย มาค่ะ อันดับแรก น้องๆจำได้ไหม เลข 1 เป็นแบบนี้ เห็นไหมคะเลข 1 แล้วก็เลข 2 นี่สีเขียว เลข 3ล่ะเป็นแบบไหนนะทบทวนกันหน่อย เป็นแบบนี้เลข 4 แล้วก็เลข 5 นะ สีชมพูมาเลย เด็กๆจำได้หรือยัง เลข 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 นะคะ Learn to write 1 to 5 นะคะ เลขตัวแรก เราจะเรียนเลข 1 กันค่ะ เลข 1 เป็นอย่างนี้ใช่ไหม เลข 1 จะเขียนแบบนี้นะคะ ลากเส้นตรงๆลงมาเลยค่ะ ลากเส้นลงมาแบบนี้ เลขเส้นสีชมพูเป็นเลข 1 นะ เด็กๆดูอีกทีนึงนะคะ เส้นสีชมพูลากลงมาเลยเป็นเลข 1 แบบง่ายๆนะ ต่อไปเป็นเลข 2 นะคะ เด็กๆ เลข 2 รูปร่างเป็นอย่างนี้ แล้วก็เขียนแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวน้องๆดูก่อน เห็นเส้นสีชมพูนะคะ เด็กๆเริ่มลากจากเส้นสีชมพูลงมาเป็นโค้ง แล้วก็สร้างฐานสีฟ้าแบบนี้ค่ะ นี่คือเลข 2 ดูอีกทีนึงนะ เลข 2 เป็นแบบนี้ ลากโค้งสีชมพูแล้วก็ฐานสีฟ้า ไม่ยากใช่ไหม มาดูเลข 3 กันค่ะ เลข 3 เป็นแบบนี้จำได้ไหมเอ่ย จากนั้นเราจะเขียนแบบนี้นะ เริ่มจากเส้นโค้งสีชมพู ต่อด้วยเส้นโค้งสีฟ้านะคะ นี่คือ number 3 หรือเลข 3 ของเรา เส้นโค้งสีชมพูและเส้นโค้งสีฟ้าง่ายๆเลยนะ ต่อไปนะคะ number 4 เลข 4 เลข 4 เป็นแบบนี้จำได้ไหม แล้วเราก็จะเขียนแบบนี้ค่ะ เลข 4 จะใช้เส้นสีชมพูก่อน ต่อด้วยเส้นทางยาวสีฟ้าและเส้นทางลงสีเขียว ดูอีกทีหนึ่งนะ ลากสีชมพูลงมา แล้วต่อด้วยเส้นสีฟ้าและเส้นสีเขียวลงมาอีกทีหนึ่ง กลายเป็นเลข 4 ง่ายๆเลย ทบทวนอีกทีหนึ่งสีชมพู สีฟ้า และสีเขียว เส้นสุดท้ายจะเป็นเลข 5 นะคะ เลข5เป็นแบบนี้เราจะเขียนแบบนี้ค่ะ number 5 เริ่มจากเส้นสีชมพูและต่อด้วยเส้นสีฟ้าและโค้งสีเขียวนะ เด็กๆดูอีกทีนึง เส้นสีชมพูมา ต่อด้วยเส้นสีฟ้าลงมา และโค้งเส้นสีเขียว เห็นไหมคะ ได้เลข5แล้ว เก่งไหม เลข5ก็ง่ายๆนะ เด็กๆ ไม่ยากเลย เดี๋ยวเรามาทบทวนกันอีกรอบนึง นี่คือเลข1ลากตรงๆลงมานะคะ แล้วก็เลข2ลากเส้นสีชมพูโค้ง แล้วก็เส้นสีฟ้าตรงๆ เส้นสีฟ้าตรงๆนะ ต่อไปเลข3นะ เป็นเส้นโค้งสีชมพูก่อน ต่อด้วยเส้นโค้งสีฟ้า เลขที่4ลากเส้นสีชมพูลงมา ต่อด้วยเส้นแนวราบสีฟ้าและเส้นสีเขียวนะคะ แล้วก็เลข5ลากเส้นสีชมพูมาก่อน ต่อด้วยเส้นสีฟ้าและโค้งสีเขียว เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เด็กๆทำได้ไหม วันนี้พี่อาวก็สอนให้เด็กๆเขียนเลข1ถึง5เสร็จแล้วนะคะ บ๊ายบาย แล้วมาเจอกัน EP ถัดไปค่ะ วันนี้เราก็จบแค่นี้ก่อน เด็กๆอย่าลืมไปกดไลค์และกด Subscribe ช่องโรงเรียนของหนูฟรีนะคะ เด็กๆจะได้สนุกกับตัวเลขอีกมากมายเลย สวัสดีค่ะ